เก็บไข่เร็ว ตาจ๋าไปเก็บไข่แล้วลูก อันนั้นไก่เออน้องไก่หนูไปเก็บไข่ไก่เร็วเห็นไข่ไหมนั่นน่ะ เก็บไข่เร็ว เก็บไข่มาให้แม่นะ ไข่ติต้ามาเก็บไข่ เมื่อเช้าได้ไปแล้วหนึ่งใบเอามาอีกหนึ่งใบมา มาเร็วมันไม่จิกมาให้แม่ อย่าไปอย่าไปหยิกดิลูกมาให้แม่มา มาแม่เก็บเก่งมากเย่เย่เย่ก่อน ไก่เย่ ได้ไข่แล้ว เราเลี้ยงน้องไก่ไข่ไว้อยู่เจ็ดตัว ได้ไข่เพิ่งได้ไข่วันละสองสามใบ นี่ ยิ้มหวานให้หน่อยค่ะยิ้มหวานให้หน่อยน้ำน้ำไก่ลงน้ำไก่เอายิ้มหวานให้แน่ยิ้มหวานให้แม่แน่ เอาคือว่ายิ้มหวานให้แม่สัน อาหารลูกนี่อาหารไก่ อาหารไก่ ไป ไปเร็วไป มาเร็วมันคุยแล้วน่ะนะ พอแล้วลูก เอาไว้ให้ไก่กินลูก ไหนไก่ไปนับไก่ที่มีกี่ตัว หนึ่งสอง เออสาม สี่โอ้โอ้ลมลม อ่าไก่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 มีหลายตัวค่ะ ไปยังพอแล้วไม่เล่นลูกวายขี้ดื้อ ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอมาแล้วพอพอตีตูดแล้ว มาแล้วออกออกมานั่นไปเอาไข่ไปเก็บไป มาเร็วมามามาเอาไข่ไปเก็บเลย